เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันดูนะคะ ข้อที่1ข้อใดเป็นจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์ข้อมูล ถูกทุกข้อนะคะอันนี้ไม่ใช่เดาใช่ไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าการวิเคราะห์ข้อมูลครั้งนี้เพื่อ หนึ่งละหาคำตอบตามวัตถุประสงค์นะคะหาคำตอบตามสมมติฐานที่ตั้งไว้นะคะแล้วก็เพื่อแยกแยะข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ แล้วก็สุดท้ายก็คือจัดระเบียบข้อมูลเพื่อให้อ่านง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อ2ข้อใดเป็นข้อมูลที่อยู่ในมาตรอันตรภาค คะแนนสอบนะคะความสูงเป็นอะไรคะ ความสูงเป็นอะไรเอ่ย อัตราส่วนรายได้ล่ะคะ รายได้เป็นอะไรเอ่ย อัตราส่วนเพราะว่ามันนับได้ อาชีพ นามบัญญัติหรือ nominal นะคะ เพศล่ะคะ นามบัญญัติเหมือนกัน ข้อใดไม่เข้าพวก มัธยฐานเพราะว่าพิสัยส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนคอทายส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นอะไรคะ เป็นการวัดการกระจายนะคะส่วนมัธยฐานเป็นการหาค่า แนวโน้ม เข้าสู่ส่วนกลาง ข้อ 4 การนำเสนอข้อมูลโดยใช้ค่าเฉลี่ยควรนำเสนอคู่กับค่าสถิติข้อใด ตัวไหนเอ่ย ค่าเฉลี่ยควรนำเสนอคู่กับค่าสถิติข้อใด การนำเสนอข้อมูลค่าเฉลี่ยเป็นแนวโน้มเข้าสู่ส่วนเป็นค่าแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะคะ ส่วนพิสัยนะคะหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเป็น ค่าการกระจายนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้น่าจะเป็นบรรทัดสุดท้ายหรือเปล่า ก่อนที่จะถึงความสัมพันธ์นักศึกษาลองไปดูนะคะ จริงไหม ที่บอกว่า ค่าเฉลี่ยนะเราจะใช้คู่กับส่วนเบนมาตรฐานแล้วก็ถ้ามีการเปรียบเทียบระหว่างข้อมูล2ชุดเราก็จะใช้อะไรคะสัมประสิทธิ์อะไรเอ่ย สัมประสิทธิ์อะไรคะอันไหนใครจะหาเจอก่อนกันเอาใครจะหาเจอก่อน สัมประสิทธิ์อะไรคะ ลองดูหน้า250นะ สัมประสิทธิ์ของการแปรผันนักศึกษาลองดูหน้า249กับ250นะที่เขาบอกว่าการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางมีหลายวิธีใช่ไหมคะซึ่งวิธีที่นิยมใช้ก็คือค่าเฉลี่ยเนื่องจากค่าเฉลี่ยมันได้มาจากการ คำนวณจากค่าหลายทุกๆค่านั่นเองนะส่วนการวัดการกระจายที่นิยมใช้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานดังนั้นการวัดการกระจายสัมพัทธ์ที่นิยมใช้นะคะกันมากที่สุดก็คือการเปรียบเทียบการกระจายด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือที่เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ของการแปรผันนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ส่วน มัธยฐานมักจะใช้คู่กับส่วนเบี่ยงเบนอะไรคะ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ใช่ไหมคะ ทีเรามาดูข้อ5ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ข้อไหนคะ ใครว่าขอไข่ ที่ไม่ยกมือคือข้อ เรามาดูข้อกอเขาบอกความแปรปรวนมีค่าเป็นศูนย์แสดงว่าข้อมูลมีการกระจายมากไม่ใช่ถ้าความแปรปรวนเป็นศูนย์แสดงว่าค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็เป็นศูนย์นั่นก็คือการกระจายก็เป็นศูนย์ไม่มีพูดง่ายๆไม่มีค่าการกระจายนะคะ ข้อคอการเปรียบเทียบการกระจายระหว่างชุดข้อมูลนิยมใช้พิสัยก็ไม่ใช่นะ ข้องอข้อมูลชุดหนึ่งอาจจะมีค่าเฉลี่ยมากกว่าหนึ่งค่าก็ได้จริงไม่จริง จริงไม่จริง อ้าวแล้วทำไมตอบข้อขอล่ะคะ ข้อ5เขาบอกข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้องข้อมูลชุดหนึ่งอาจจะมีค่าเฉลี่ยมากกว่า1ค่าก็ได้อันนี้ผิด นะ ค่าเฉลี่ยมัธยฐานจะต้องมีค่าเพียงค่าเดียว ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้นฐานนิยมอาจจะมีมากกว่า1ค่าก็ได้นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยจะมีค่าอยู่ระหว่าง-1ถึง1ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมันเป็นค่าสมบูรณ์โอกาสติดลบมีไหมคะ ไม่มี นะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่กล่าวถูกต้องก็คือถ้าพิสัยมีค่าเป็น0นะคะ แสดงว่าถ้าค่าพิสัยเป็น0แสดงว่าคะแนนสูงสุดคะแนนต่ำสุดลบกันก็ต้องเป็น0ใช่ไหมคะใช่ถ้าพิสัยเป็น0แสดงว่าค่าเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าค่าเท่ากันปั๊บ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราเอามาคำนวณมันก็เป็น0ด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือข้อขอไข่ ข้อ6ข้อมูลชุดใดที่ควรใช้ค่าเฉลี่ยเป็นตัวแทนของข้อมูล ไม่ใช่เห็นอาจารย์เขียนนะต้อง เพราะอะไรคะ การที่เราจะใช้ค่าเฉลี่ยได้ เหมาะสมตัวเลขต้องเป็นยังไงกัน ใกล้เคียงกันนะยกตัวอย่างข้อขออย่างเงี้ย12 13 8 9 12 13ใกล้เคียงกันแล้วมา40อย่างเงี้ยนะคะหรือ20 21 24แล้วก็มา50อันนี้ไม่เหมาะนะคะ50 53 60 55 300อย่างเงี้ยนะคะหรือ5 20 100 300 800อย่างเงี้ยอันนี้นะคะอันนี้เหมาะที่สุดก็คือข้อก2 3 1 4 2นะคะ ใกล้เคียงกันนะ ข้อ7ค่า RxY เท่ากับลบ 0.90 หมายความว่าอย่างไร ใครตอบงองู ก็คือสัมพันธ์กันสูงมากแต่ในทิศทางอะไรคะ ตรงกันข้ามเพราะมันเป็นค่าติดลบนะคะ ข้อ8ข้อใดไม่ใช่วิธีการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเพราะค่าเฉลี่ยก็เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไอ้โทษทีค่าเฉลี่ยก็เป็น ก็ใช่มัธยฐานใช่ฐานนิยมใช่นะที่ไม่ใช่ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นำข้อมูลทั้งหมดมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วนำเอาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางมาเป็นตัวแทนข้อมูลดังข้อความดังกล่าวเป็นแนวคิดของอะไร มัธยฐานก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือมากไป น้อยนะคะ ข้อ10เลือกคะแนนที่มีความถี่มากที่สุดหรือค่าที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดมาเป็นตัวแทนข้อความดังกล่าวเป็นแนวคิดของอะไร ฐานนิยมนะคะก็คือข้อขอ เอาใครถูกหมด เก่งมากถ้างั้นแสดงว่านักศึกษาเรียนวันนี้เข้าใจ ใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง ถ้านักศึกษาทำวิจัยนะคะนักศึกษาต้องได้เจอแน่นอนก็คือ ตัวอย่างงานวิจัย แบบต่างๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างงานวิจัยที่ใช้สถิติ บรรยายนะคะ ตัวอย่างก็คือยกตัวอย่างเช่นการศึกษาปัจจัยบางประการที่สัมพันธ์กับการฝึกประสบการณ์นะคะ การศึกษาปัจจัยบางประการที่สัมพันธ์กับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ วิจัยตัวนี้อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะแต่ที่เราจะนำเสนอ